รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ภายใต้การบริหารงาน นางสาวศรีสุดาวรรณ บุรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอวังจันทร์ วันที่ 29 ตุลาคม 2567 บุคลากรสกลระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรประจำจังหวัดระยอง ประจำเดือนตุลาคม 2567 วันที่ 31 ตุลาคม 2567 บุคลากรสกลระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมประชุมชี้แจง จุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี วันที่ 3 ตุลาคม 2567 บุคลากรระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมโครงการจัดงานประเพณีวิ่งควาย ครั้งที่ 44 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บริเวณตลาดชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมประชุม มอบหมายหน้าที่ในการปฏิบัติงานและติดตามผลการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกลระดับอำเภอวังจันทร์ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นางสาวศรีสุดาวรรณ บูรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรสกลระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในวังจันทร์เกม 2567 ณ สนามกีฬาโรงเรียนวังจันทร์วิทยา อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง ณ โรงแรมซันทารา วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมประชุมชี้แจง จุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โต๊ะไม้รีสอร์ท อำเภอวังจันทร์ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ดร.กัญจโชติ สหพัฒนสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง ตรวจเยี่ยมสกล.ระดับอำเภอวังจันทร์ ทั้งให้แนวทางการดำเนินงาน และเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรสกล.ระดับอำเภอวังจันทร์ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นางนลินรัตน์ คุดน้อย ครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบาย ห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนพุงตะเอียม และโรงเรียนคลองบางบ่อ โดยมีกิจกรรม รถไฟฟ้ามาหานะเธอ เกมทายภาพปริศนา เกมต่อภาพจิ๊กซอว์ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบนรถโมบายเคลื่อนที่ วันที่ 20-22 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง ณ ห้องสุนทรภู่ ประจำจังหวัดระยอง วันที่ 26-27 พฤศจิกายน 2567 นางสาวศรีสุดาวรรณ บูรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกล.ระดับอำเภอวังจันทร์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชน สู่ห้องเรียนตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปลวกแดง สกล.ระดับอำเภอวังจันทร์ ทำการปฐมนิเทศนักศึกษาครั้งที่ 1 มีการพบปะพูดคุยแนะนำตัวชี้แจงวิธีการเรียนจำนวนหน่วยกิต ในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ สกล.ทุกตำบล